สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิจารณ์สนั่นเหรียญครูกายแก้วถูกปั่นราคาพุ่งจากแจกฟรีตอนนี้เกือบ 50,000 จากกรณีรูปปั้นขนาดใหญ่ของครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทกับความเชื่อด้านการประทานพรความร่ำรวยจนเป็นที่เลื่องลือหลังตกเป็นข่าวดังหลังจากที่รถบรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วติดคานสะพานลอยเพราะมีความสูงเกินกำหนดทำให้รถติดอย่างหนักบนถนนรัชดาภิเษกขาเข้าเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมก่อนที่จะมีการขนย้ายมาประดิษฐานที่ศาลครูกายแก้วณโรงแรมเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกบริเวณสี่แยกรัชดาลาดพร้าวกรุงเทพและทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรช่วงเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 13 สิงหาคมซึ่งบรรยากาศมีประชาชนและผู้ที่ศรัทธาพากันมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ไฮไลท์ในงานยังมีการแจกเหรียญครูกายแก้วรุ่นแรกจำนวน 1,500 เหรียญให้กับบรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธีซึ่งเหรียญจะทำเป็น2แบบเหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่เกิดความชุลมุนเนื่องจากผู้คนต่างพากันยื้อแย่งจนตำรวจต้องสั่งยุติการแจกเหรียญซึ่งหลังจากที่ยุติการแจกเหรียญครูกายแก้วมีกลุ่มคนที่ได้รับเหรียญตอนแรกไปไม่ถึง100เหรียญนำมาเดินปล่อยให้เช่าเหรียญครูกายแก้วที่บริเวณนั้นทันทีบางคนปล่อยเช่า 1,000 บาทไปจนถึง 1,500 บาทโดย Twitter เรสเกาได้มีการโพสต์คลิปนาทีชุลมุนขณะที่ประชาชนมารุมล้อมตรงที่แจกเหรียญพร้อมระบุข้อความว่าการปั่นราคาเหรียญเริ่มขึ้นแล้วบอกแจกฟรี 1,500 เหรียญทำมาแค่นี้แต่จริงๆปั๊มมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วพวกปั่นราคาก็มาปั่นราคารับซื้อหน้างานมุกเดิมๆเหมือนกับเวลาแจกเหรียญเกจิที่ผ่านๆมาพวกหมูก็จะกว้านซื้อเหรียญในราคาที่พวกปั่นมารับซื้อหน้างานหมูซื้อไปเก็บแบบจุกๆพวกปั่นเอาเหรียญออกมาขายให้หมูเหมาๆจนจุกๆจนคนทำใส่ทองคนจองใส่เชือกร่มต่อมาทางเพจได้โพสต์เพิ่มเติมด้วยว่าเหรียญครูกายแก้วจากเหรียญละ50 บาทตอนนี้พุ่งเป็น 2,500 บาทคาดว่าพุ่งอีกไปรอที่ 5,000 บาทได้เลยซื้อก่อนรวยก่อนปลอระวังครูกายแก้วพาดอยและก็เป็นไปตามคาดและล่าสุดเหรียญครูกายแก้วราคาพุ่งแรงชั่วข้ามคืนหลังมีเฟซบุ๊กหนึ่งออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุว่าได้มีการประมูลเหรียญครูกายแก้วราคาจบที่ 46,900 บาทไม่มีอะไรแรงไปกว่านี้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ